สวัสดีค่ะ เมย์ CST นะคะ คลิปนี้เมย์จะมาอธิบายปุ่มการใช้งานของกล้อง Total Station TOPCon รุ่น GTS 102N ให้ฟังสั้นๆค่ะ โดยคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์สอนการใช้งาน GTS 102N นะคะ จะตัดเป็นคลิปสั้นๆไว้ให้สามารถคลิกดูได้ที่ปุ่ม i ขวาด้านบนได้เลยค่ะ ส่วนท่านใดอยากให้สอนกล้องตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างให้เมย์ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับ 1 ไลค์และ 1 Subscribe ให้กำลังใจกันค่ะ มาเริ่มกันที่ 3 ปุ่มสำคัญที่ทุกท่านจะต้องใช้อย่างแน่นอนก่อนนะคะ มากันที่ปุ่มแรกปุ่มสีเขียวหรือปุ่ม power ใช้ในการเปิดเครื่องนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้ และเวลาปิดก็กดซ้ำอีกทีหนึ่ง และจะไม่มี yes กับ no นะคะ ถ้าต้องการปิดเครื่องกด F3 แทน yes ค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตเปิดเครื่องอีกรอบค่ะ ส่วนปุ่มถัดไปนะคะ คือปุ่ม exit หรือการยกเลิกค่าต่างๆนะคะ และปุ่มสุดท้ายปุ่มสีฟ้า ปุ่ม enter หรือว่าปุ่มที่ใช้เวลาป้อนค่านั่นเองค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ตรงโซนนี้ทั้งหมดนะคะ จะเรียกว่าแผง alphabet นะคะ เอาไว้สำหรับใส่ค่าต่างๆ หรือว่าใส่ตัวอักษรสำหรับบันทึกค่า record ค่ะ มากันที่ปุ่มถัดไปนะคะ ปุ่ม Key Star หรือว่าปุ่มดาวนั่นเองค่ะ ใช้ในการตั้งค่าแบบทางลัดต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากจะกดออกให้กด Exit นะคะ และปุ่มถัดไปก็คือการกดปุ่มซ้ายขวานะคะ ตัวนี้เอาไว้ใช้ปรับความสว่างภายในสายใยเลนส์กล้องนะคะ โดยมีระดับตั้งแต่ระดับ 0 ถึงระดับ 9 ค่ะ ส่วนการปรับขึ้นลงเนี่ยคือการปรับความชัดของหน้าจอนะคะ จากที่ท่านจะเห็นนะคะ มีระดับตั้งแต่ระดับ 0 ถึง 9 เช่นเดียวกันค่ะ และส่วนสุดท้ายที่เมย์จะพูดถึงนะคะ ก็คือปุ่มฟังก์ชันทั้ง 4 ปุ่มนี้นะคะ โดยทุกท่านจะต้องคำนึงไว้เสมอว่าก่อนกดใช้ปุ่มฟังก์ชัน กดปุ่มดาวก่อนเสมอนะคะ มาเริ่มกันที่ปุ่มแรกค่ะ F1 นะคะ กดใช้เพื่อเปิดปิดไฟหน้าจอนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาที่ F2 กันเลยค่ะ ปุ่ม F2 มีไว้ใช้สำหรับเปิดระบบชดเชยแกนดิ่ง หรือ Tilt Correction ใช้สำหรับการปรับแก้ค่า Error ของตัวกล้อง ดังนั้นเมย์แนะนำให้เปิดไว้อุ่นใจกว่าค่ะ และในส่วนของ F3 มันจะไม่มีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์แนะนำว่าขอข้ามไป F4 เลยแล้วกัน ปุ่ม F4 เนี่ยค่ะ จะมีไว้สำหรับต้องการเช็คสถานะเป้าปริซึมค่ะ โดยเมื่อตัวกล้องของเรามีการล็อกเป้ากับเป้าปริซึมนะคะ จะมีสัญญาณดังขึ้นจากตัวกล้องพร้อมกับสัญลักษณ์ปรากฏตรงแถบสัญญาณนะคะ เป็นการแจ้งเตือนว่ามีการล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนท่านใดอยากจะปรับตั้งค่าปริซึมนะคะ ให้กดไปที่ F1 ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการ Input ค่าตามที่เราต้องการนะคะ ใครอยากเคลียร์ค่าเก่าให้กด F3 ได้เลยค่ะ และ Input ค่าใหม่เข้าไป หลังจากนั้นกด F4 เพื่อเป็นการ Enter Input ค่าข้อมูลเข้าไปค่ะ ส่วนใครอยากตั้งค่า ppm นะคะ ให้กดไปที่ F2 ค่ะ เซตค่าของท่านให้เรียบร้อยและกด F4 Enter เพื่อการเซตค่าค่ะ และในส่วนของ F3 TP คือ Temperature นะคะ แล้วก็ Press ก็คือความดันอากาศและอุณหภูมิของหน้างานค่ะ สามารถใส่และกด F4 Enter เพื่อทำการเซตค่าให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ เมย์แถมให้สุดท้ายก่อนไปดูคลิปถัดๆไปกันนะคะ 3 สัญลักษณ์บนแผงหน้าจอเจ้า GTS 102N นี้หมายถึงอะไรบ้าง มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวดาว 3 แฉกชี้ไป 3 ทางเนี่ย คือการเลือกโหมดวัดหาพิกัดค่ะ และส่วนต่อมานะคะ จะเห็นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก คือสัญลักษณ์ของการเข้าโหมดวัดระยะนะคะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ คือตัว ANG หรือการย่อของคำว่า Angle ใช้สำหรับการเปิดโหมดวัดมุมนั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูการสอนการใช้งานกล้อง GTS 102N นะคะ คลิกคลิปที่ปรากฏอยู่หรือเข้าไปที่ playlist สอนการใช้งาน GTS 102N ของ CST Thailand ได้เลยค่ะ